ครับ สวัสดีครับมื้อนี้นะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวาปีนะครับได้มาอยู่ที่กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองนะครับบ้านเครือวันหมู่สิบแปดตำบลเสือโกกอำเภอวาปีปทุมนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับท่านประธานกลุ่มนะครับมาให้คุณแม่ท่านประธานแนะนำตัวนะครับผม
ดิฉันชื่อนางวาสนาประศิลตาจะเป็นประธานกลุ่มจ้ะ
ครับทราบมาว่าทางกลุ่มเฮานี่ก็ได้ไปกู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาเนาะครับซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวาปีเฮานี่ ได้เข้ามาส่งเสริมจังใดเนี่ยครับในหม่องนี้นะครับคุณแม่เล่าให้ฟังเนี่ย
ให้เงินเฮามากู้ยืมเพิ่นมาละค่ะ กู้ยืมเงินมาแล้วก็มาต่อยอดมาซอยเฮา
ครับเป็นเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับที่กู้มาสมาชิกจักคนครับผมกู้ยืม
ค่ะ แสนสองค่ะ หกคนค่ะที่ร่วมกลุ่มกันไปกู้จ้ะ
หกคนที่กู้ยืมอืมไปกู้ยืมมาปีใดแม่
ปีหกแปดนี่แหละค่ะ
หกแปดนี่เนาะครับเราผ้าที่เฮาทอนี่เป็นผ้าประเภทใดแน่ครับผ้าไหมหรือว่าผ้าฝ้ายหรือว่าผ้าแนวใดแน่
แต่เริ่มต้นน่ะแต่เริ่มต้นเป็นไหมค่ะพอสมัยก่อนเฮาเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมค่ะ
อืม อืม
พอพอมาตกมาปีหกหนึ่งหกศูนย์ทางโรงเรียนนั่นมัธยมโรงเรียนสกุวิทยาศาสตร์เพิ่นสิเป็นโครงการวัดบ้านโรงเรียน
อืม
จากเพิ่นก็เลยมาเชิญชวนชาวบ้านไปอบรมนำเป็นเป็นการสอนด้ายค่ะสอนฝ้ายค่ะ
อืม
เพิ่นหาวิทยากรมาสอนค่ะ
ครับเฮารับออเดอร์มาจั่งทอหรือว่าเฮาทอไว้เพื่อมีผู้สนใจก็ขาย
โดยส่วนมากก็มีออเดอร์มาสั่งค่ะออเดอร์มาสั่ง
จั่งใดครับ อืม ครับเราเราช่องทางการประชาสัมพันธ์การตลาดของเฮานี่เฮ็ดจั่งใดคนที่มาซื้อเฮานี่จั่งรู้จักว่าบ้านเครือวันเฮานี่มีผ้า
จากกันคนรู้จักกันเนาะค่ะ
อืมเป็นการบอกปากต่อปาก
จ้าบอกปากต่อปากค่ะ
เฮาเฮาได้โพสต์ลงออนไลน์นำบ่ครับโพสต์ลง Facebook จังซี่
จ้า ก็โพสต์ลงค่ะ
อ๋อคือมี Facebook มีหยังนำอยู่เนาะ
จ้า มีอยู่ค่ะ
อ่าขอขอขอโทษนะครับพื้นนี้เนาะครับอันนี้เป็นเป็นลายเป็นลายเขาเรียกลายเกศศิริสาแม่นบ่ครับแม่
จ้าจ้า จ้าแม่นจ้า
เป็นผ้าครบรอบหนึ่งร้อยหกสิบปีของจังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับการที่เฮามาร่วมกลุ่มทอผ้ากันอยู่จังซี่เนาะสมาชิกกลุ่มเฮานี่ร่วมกันเฉลี่ยแล้วนี่มีเดือนหนึงนี่มีรายได้หลายปานใดครับ
ก็ประมาณหมื่นหนึ่งค่ะ
อืมขายได้ประมาณสิบผืนต่อต่อนั่นแล้วแต่รายเนาะแม่เนาะอ่าพัฒนาชุมชนนี่
จ้า
พาไปส่งเสริมหยังแหน่เพิ่นได้ จดทะเบียนโอท็อปบ่ครับผ้าเฮานี่
จดอยู่ค่ะ
ถ้ามีผู้สนใจผ้านะครับบ่ว่าสิเป็นลายเกศศิริสาหรือลายอื่นๆจังซี้
รายต่างๆที่นี่ล่ะค่ะบ้านประธานนี่ล่ะค่ะบ้านเลขที่หนึ่งเก้าเจ็ดหมู่สิบแปดบ้านคือวันตำบลเสือโกกอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามศูนย์เก้าแปดหนึ่งศูนย์หกศูนย์แปดห้าศูนย์
สามารถติดต่อได้หม้องใดครับแม่ช่องทาง ครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับที่มาร่วมประชาสัมพันธ์ผ้านะครับขอขอบคุณครับผม
จ้า